สวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนเลยนะคะ นี่เราอยู่ในช่อง DUKKY CH นี่แหละ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เปิดคลิปเอง วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์แฟนกัน one day กับเพื่อนสนิทนะคะ จะเป็นยังไงจะเขินไหมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าเนาะ
เออ
ปกติมีแฟนเรียกแฟนว่าอะไร
เรียกว่าไม่รู้อะเรียกแล้วแต่คนว่ะก็เรียกปกติก็เธอกับเองแล้วก็ไอตัวไอบีอะไรเงี้ยก็เรียกหมดเลย
อืมแล้วถ้าเป็นกูอะ
เรียกอะไรดีอะเรียกไอ้เฮียไอสัตว์ดีไหม
ไอ้เหี้ย <laughs> กูเขินอ่ะกูเป็นเพื่อนกันแต่แต่กูเขินอ่ะ เออเข้าใจเข้าใจก็มึงไม่ได้รักกูดิ
รักโอ้รักรักครับ
ก็มึงไม่ได้รักกูดิที่รักเฮียั
ร
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูงอนแล้วเดี๋ยวกู้ทำหน้าที่แฟนแล้วเดี๋ยวไอ้เฮีย
กรักรัก โอ ย งองอเร็วลูกหัวลูกหัวบูบู
ไม่ไม่มึงต้องกอดกูสิบครั้ง
เอากอดสิบครั้งเหรอ หนึ่งสอง
ไอ้ยืดแบบไหนก็กอดได้ไหม
สา มสี่
เก้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สวัสดีครับสุดหล่อจีบได้เปล่า
หนึ่ง จีบไม่ได้ครับมีแฟนแล้วครับ
อ๋อโอเคขอโทษครับขอโทษลืมตัว
รู้เปล่าเธอเธอเหมือนพระจันทร์บนท้องฟ้าเลยอ่ะ
มึงมึงไม่ต้องมาเล่นดีกูรู้ว่ามึงจะเล่นอะไร
ไม่จะบอกว่าเธอสวยไงสวยเหมือนพระจันทร์ไง
อ๋อ เอออันนี้เขารู้นานแล้วเธอเธอไม่ต้องชมเขาหรอกเขารู้ว่าเขาสวย
แต่แบบพระจันทร์บางวันมันก็เต็มบางวันมันก็ไม่เต็ม
ไม่ไม่ <laughs> มึงมึงมึงอยากให้กูงอนอีกไหมเธอ
ไม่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 กูว่ารอบนี้น่าจะยี่สิบทีอ่ะไอ้เหี้ย
นี่เธอคนใส่สูทดำคนนั้นหล่อวะขอไปจีบได้เปล่า
อ่ะ มึงมึง <laughs> ไอ้เหี้ยขออีขอหน่อย
เอาดิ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 
ไม่
เจ็บดิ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 
เอา
เอาดิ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 
เจ็บดิเอาเอาเจ็บ
เอาดิ
เอา
เอาเจ็บดิเจ็บดิ
อะไรอ่ะ
เผาไฟอ่ะ
ก็คือมึงจะฆ่ากูแหละ
จับแฟนเผาไฟอะไรเงี้ย
ก็ไม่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  ก็คือมึงจะฆ่ากูแหละ
เรามันสุกก่อนแล้วนึง เอาเรื่องเรามาสุกก่อน อุ้ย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 เหี้ย
ไม่ไม่กูไม่กูเธอเขาว่าเขาเขารอไม่ไหวแล้วอ่ะเขาแบบเขาเขาชอบเธอมากอ่ะ เขาเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอแล้วอ่ะ
เออไม่อยากเป็นเพื่อนนั้นก็เป็นแฟนดิ
ได้เธองั้นเธอก็เป็นแฟนกันกับเขาวันหนึ่งโอเคปะ
ดิว
โอเคดิว เนี่ยเธอเขาใส่ชุดนี้น่ารักเปล่า ไว้ไว้ตรงเนี้ยเลย safe zone อะ
เธอเธอรอย รอยสักเขาน่ารักเปล่า
โอ้ย <laughs> น่ารักน่ารัก
รอยสักเขาสวยเปล่า อืมเธอจะว่าผู้หญิงชุดชมพูนี่น่ารักเปล่า
น่ารักน่ารักเธอเอาเลยเธอเอาเลย
ถามใครวะ จกน้อง
ก็ไม่ใช่แหละ
ถามใครถามถามลุงโอบเหรออ๋อ
มันนี่เลย อันนึงนะ มันบอกว่า แฟนเขาน่ารักที่สุดในโลก
แล้วเธอจะยิ้มทำไม
ใครยิ้มไม่มีใครยิ้มสักหน่อย
เนี่ยเธอยิ้มว่ะ
ยิ้มเองหรือเปล่าเหอะ
ไม่เขาเขาไม่ได้ยิ้ม
ยิ้มเองหรือเปล่าเหอะ
เนี่ยแล้วเธอยิ้มทำไมเดี๋ยวเธอพูดตะเกีย
ไม่ใช่ละ อย่ามาบื้ออย่ามามั่ว อื้ออื้อ ไอ้เหี้ยหนักจังวะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเขาวิ่งเองก็ได้กันน่ะไปลงไป
เอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันตัวเบาๆเองแค่เนี้ยเอานิ้วก้อยยกก็ยกขึ้นแล้ว คนแบบไม่มีน้ำหนักอะแฟนเขาตัวเบาที่สุดอันไหนซ้ายหรือขวา
อ่าขวา
ซ้ายหรือขวา
ขวา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเธอไปฝั่งซ้ายมันน่าสนุกกว่าวะ
ไปแล้วจ้า ฝั่งซ้ายมันไอ้นี่ไงมันแบบมันม้วนไง
เออบอกว่ากูจมน้ำตายแล้วเธอ
ไม่ตาย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ตายไปก็ดีเอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
หมายถึงมัน
เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เสื้อดำๆอ่ะมันมันโง่ก็เลยด่า
อ๋อ
เขาต้องไปผายปอดแล้วมันจมน้ำอ่ะเธอไปเขาได้
ไม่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 ครับไม่ไม่ไม่ต้องเสลอเนาะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเสลอ
เนี่ยหาหาแฟนเดย์ครับเธอเขาอยากเขาอยากไปสมัครอะได้ปะ
แล้วแต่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 
อ๋อโอเคงั้นเขาหยิบโทรศัพท์ละ
แล้วแต่ เป็นคนเดียวก็ได้ มึงก็ไปหาแฟนเดย์มึงดิ
หยุด ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอามานี่เร็วมึงเอ้ยเธอเธอมานี่เร็ว เธอมานี่เร็ว
ไม่
<laughs> โอ้โอ้เธอเขาหยอกเขาเขาหยอกเธอเฉย โอ้ยเธอเขาตกเธอเขาตกเธอเธอช่วยด้วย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 เฮียเฮียเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกรักก่อน
เธอขึ้นมาก่อน
ไม่บอกรักก่อน
เฮีย รักนะคะเธอจุ๊มอ่ะ
จุ๊บอีกจุ๊บอีกสิบที
โอ้โห จุ๊มอ่ะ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 
เออน่ารักเวอร์
โอ้ยโอ้ย
ไม่เธอต้องกดตายด้วยวิ่งไปแล้วกดตายเลยทับได้อ่ะ
ไม่เอาจะโดดลงไม่เอา
ทับได้ทับได้มันเนี่ยมันจะค้างแบบเนี้ยไปทับได้เลยวู้
ไม่เอา
อ๋อตายเลย <laughs> สุดท้ายมันก็ตายเหมือนเดิมเราดูดิ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอะไร
ไม่เอา
เขาให้สไลด์ไอ้เหี้ยนี่มาวิ่งลง
ทำไมอ่ะเธอนี่เธอบูลลี่เขาเหรอ
เปล่าไม่ได้บูลลี่ มันวิ่งมันวิ่งลง
เอ้ยแล้วแล้วเธอจะขำทำไมอ่ะเนี่ยเธอถ้าเกิดเธอรีบเดี๋ยวเขาปีนลงไปก็ได้เธอ
อ๋อ ไม่เป็นไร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 ไม่รีบไม่รีบไม่รีบเขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับเธอนานๆไงอยากใช้เวลาอยู่กับเธอนานๆมานี่ มานี่เร็ว มานี่
โอ้โหสะดุ้งเธอไอ้เหี้ยกูสะดุ้ง <laughs> ไอ้เหี้ย
ไปหาผู้ชายไหม
โอ้ย
มึงจะไปหาใครไหม
โอ้ยชน
อีกไหม
ไม่เอาไม่เอาแล
ฮะ มึงจะเอาเพิ่มอีกไหม
้วไม่เอาแล้วไม่เอา
มึงมึงเอาไหมมึงเอาไหม
ได้
เอาเปล่า
ได้
เอาเปล่าแฟนเดย์มึงอะในทวิตอะ
เลย ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอา
เอาไหม มึงควักเหรอควักสวนเหรอมึงจะสวนกูเหรอมึงจะสว่นกูเหรออุ้ยเหี้ยกูตกเขาไอ้เหี้ย
ไม
จะสวนกูเหรอเอาเปล่า
สวัสดีครับ
อะไร ไปทักเขาทำไม ไปทักเขาทำไม ใครให้ทัก
เธอไอ้เหี้ย
เป็นคนไม่รู้จักพอเหรอ
โอ๊ย
ทำไมไม่รู้จักพอวะฮะ ยิงนกยิงกา
เธออย่า
ยิงหมาดีกว่าวะ
เอ้อ
เฮ้ย เดินไปโดนเธอได้ไงอ่ะ โอ้เขาขอโทษ ไหนวะ หายไปไหนวะ เออ
เขาว้าร์ปไปแล้วเธอ
รับไปไหน
ผับดิผู้ชายเยอะ
เอ้า
อย่าไม่เอา
มึงมึงพูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ไม่เอา ไม่พูดอะไร
โอ้โหยิงกูด้วยยิงกูด้วย
ไม่ไม่ไม่เขายิงโดเขายิงโด
มึงพูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
ป้าอยู่ผับ
หึ
ป้าให้อยู่ผับไงโอ้
ไม่มึงพูดว่ามึงจะไปหาผู้ชายอยู่ผับ
ไม่ไม่ได้พูดไอ้บ้า
ทำตัวมีพิรุธ อะไร เฮ้ย เออ เขาขอโทษถ้าเขาทำอะไรผิดไปถ้าเขาเลื่อนเลื่อนล่วงเกินอะไรเธอไปเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจทุกสิ่งที่อย่างทุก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 สิ่งทุกอย่างที่เขาทำไปก็เพราะเขารักเธอทั้งนั้น เธอไม่พูดกับกูสักคำเลยเหรอ เธอ
อยากแต่งนี่กูว่าไปเผา
เอา แต่งตัวไปไหนนะ
โอ๊ย
ฮะ แต่งตัวไปไหน พูด
ห้าห้าห้าวินเปล่า
ฮาวินอะไร
ห้าวินไง
ฮาวินได้อะไร
ได้จุ๊บ
เอาเอาอะไรเดิมพัน
ได้จุ๊บไง
โอเคมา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 
<laughs> แป๊บนึงเออ
<chuckles> หนึ่งวินแต่มึงก็ฟาดกูทุกรอบ อุ๊ยเออ อุ๊ย
โอ๊ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใช่สองสอง
อือฮึ
เออฟาดกูอุ๊ย อุ๊ย มึงจะจีบเขาอี
<laughs> ไหน
รักจุ๊บ
โอ้ยอีสัตว์บอกแค่นี้ไม่ต้องบอกนะ
<laughs> โอ้ รักเธอนะจุ๊บ
ถ้าเกิดใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผมจม
เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเคอยู่กับฉันเป็นแฟนกันแค่ one day อยากให้เธอได้ลองไปกับฉันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันแค่ one day ขอแค่เพียงเท่านั้นฉันก็โอเค